จับพุงแม่แม่เอาไส้ไปตรงไหน
ไม่ใช่น้องแม่กำลังกินเลยเนาะมันอ่อนมากเลยอะ Merci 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 จุ๊บจุ๊บ
อ่ามันจะมา
จุ๊บลาค่ะ
À la prochaine, hein.
เป๊ะค่ะ เป๊ะ สวัสดีค่ะ สาวๆวันนี้เข้าเมืองกันนะคะสามสาวค่ะ วันนี้จะเป็นสาวโสดค่ะน้องแมวขับรถพาเราสองคนมาเที่ยวในเมืองมาซื้อของ
สวัสดีค่ะแม่แอร์สวัสดีค่ะแฟนคลับแม่แอร์
สวัสดีค่ะโอ้ยกล้องมันมองไม่ค่อยเห็น สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาเดินช็อปกันนะคะ
เราจะเริ่มกันแต่ร้านไหนดีคะ
ร้านไหนจะไปจะไปซื้อเอ่อซื้ออะไรก่อนคะครีม
ไปช้อปปิ้ง ไปช้อป
เอา
ช้อปปิ้งครีมเครม
ปิ้งก่อนไหม
ครีมโอเค
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
พุ่งเลยครีมเครม
ตั้งหลัก ครีมเราไปนู่นเราต้องเดินขึ้นขึ้นนู่นเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าโซฟงโซฟาแล้วก็อันนี้คือสปอร์ต
เครื่องใช้ไฟฟ้า สปอร์ตรองทงรองเท้าเคฟเคฟต้องจับ
รองเท้าถูกมาก ถูกค่ะ ถูกมากเลย
เคฟกรีดเลย
กรีดยิ่งกว่าอ๋อมีถุงช้อปปิ้งแม่ไม่ต้องห่วง
ลืมเอามา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ถือไว้
ไม่เป็นไร ถุงกระดาษถุงอะไรก็ได้
มันก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเราช่วยหอบ เอาถุงช้อปปิ้งมาแต่ว่าลืมเอามาด้วย ลืมในรถอะค่ะ ดูชุดไหมคะ ชุดชุด
อันนี้เป็นเสื้อผ้าโอเคแวะนิดนึงไหม
ซี แอนด์เอ
เอาแม่หมดเอาแม่หมด
เอาแวะค่ะแวะค่ะแวะค่ะ
เอาเราเอา เอาทุกร้านหุยเราน่าจะมาตั้งแต่เช้าเนาะ
แต่จริงๆแล้วเรา
เราจะได้แบบทั่วถึง น้องแมวเล่า เรากำลังจะทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
ทุกคนคะตอนนี้คือแม่เป็นคุณครูสอนเอ่อให้
จัดโปรแกรม
นักเรียนจัดโปรแกรมลดความ <laughs> ให้กับนักเรียนนะคะเพราะว่า
แต่ต้องฝึกน้ำหนักค่ะ
น้องเคฟไงอยากให้แบบว่าน้องเคฟแบบ
กินอลังมาก
สุขภาพดีก็เลย จับหยุดข้าวหยุดน้ำแล้วค่ะตอนนี้
แม่ค่ะมันไปเที่ยวอะค่ะแล้วของกินที่ประเทศอื่นเขาก็มาราคา
อ่า
แรงแพง
ไม่แพง
อ่าฮะ
มาก
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เราก็จัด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 อืม
กิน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 เยอะจนแบบคือแม่คนทำกับข้าวก็เห็นน้องกินก็
แรงแพงมาก happy
ก็ happy ก็ทำให้ทำให้กิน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 จนแบบว่า มารู้ตัวอีกทีคือแบบโหยต้องลดกันมั่งแล้ว
เคยมอง
กินอย่างนี้ไม่ไหวนะ ก็จัดแบบจัดคอร์สคุมน้ำหนักน้ำหนักไป เนี่ยเพิ่งเริ่มวันนี้ค่ะ
เนี่ยเริ่มวันนี้เรารู้สึกกางเกงหลวมนะคะแม่
หลงแล้วเหรอ
อันนี้
เนี่ยหลวมเลยเนี่ย
อันนี้ อันนี้เวอร์ไหมเนี่ย
<laughs> น้องสาวพ่อมัดนะอันนี้น้องสาวพ่อมัด
อันนี้ น้องน้องแมวเหมือนกับพ่อมันนี่เหมือนกันบางครั้งเขาแบบ
แม่ทำดูสิ
เขาพูดทีเล่นทีจริงอ่ะ
หลวมแล้วนะ
เราก็คิดว่าจริงอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นโซนแบบว่านั่นแหละค่ะ
เทปบอกแล้ว แต่อันนี้สู้สู้ Dior ไม่ได้นะ
ฮะ
ใช่นี่เวียนหัวอันนี้ไม่อันนี้ไม่อยู่
อันนี้เป็นหัว เห็นไหมแม่อันนี้แม่มี
อืม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำหอม
Gucci Flower แม่มี Flower กับอันนี้ Bamboo Bamboo ยังว่าโอเคแต่ว่า
ค่ะแม่แม่มีมีแบมบู
ที่เป็นตัวนี้นี่หอม
แต่ว่าที่แม่อันนั้นคือ the best ค่ะ
อืม อันเนี้ยแม่ก็ฉีดมาเพราะมันไม่ปวดหัวด้วยปกตินางจะแบบว่าอุ้ยปวดหัวอุ้ยเธอไปซื้ออะไรมา
ที่แม่เอาให้นะคือแบบ เห็นไหม
อันนี้ก็หอม
อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นน้ำหอมขวดแรกในชีวิต
ขอขอดมกลิ่นได้ไหมคะ ขอขอกระดาษ
เขาที่เคสขโมยฉีดบ่อย
ลังโคที่เคสจะชอบแอปแอปแอปแอตลอดอันนี้เป็น
อ่า
eau de parfum ด้วย
มันมันจะมีกระดาษไหมอะ
มี paper
Paper test
อ่าใช่ค่ะ
อยากอยากดมกลิ่นมันนะคะ
เวลาฉีดน้ำหอมต้องแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอคะ อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่ปุ๊บ
โอ้ กลิ่นแบบ
มันจะแรงนิดนึง
มันไม่แรงหรอกค่ะ แม่ว่าโอเคกลิ่นมันแบบผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอย่างเงี้ย
อืมใช่อันนี้คืออันแรกในชีวิตของแมวเลยค่ะ
อืม
อันนี้ตัวใหม่นี่ก็หอมนะอีดอเนี่ยอีดอเนี่ย
Lancôme ใช่ไหม Miracle อันนี้เป็นตัวแรกเลย
ตัวที่น้องแมวซื้อให้แม่มีร้านนี้ไหมอะ
น่าเดี๋ยวก่อนนะคะ คิดว่ามีนะคะ
ถ้ามีถ้ามันหมดแม่ก็จะได้มา มาซื้ออย่างเงี้ย
Mugler
อืม
Cartier Lancôme Yves Saint Laurent มี Miss Dior มันจะมีหลายตัวแต่ของแม่เป็น Blooming Bouquet แมวคิดว่าคนไทยหลายๆคนรู้จัก
ตัวนี้หายากมากค่ะ
อืม ไม่ค่อยมีอะเนาะ
Dior ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอันนี้เป็น
ไม่น่าจะมี
Prada
อยากรู้ว่าแบบ เอฟซี
Chloé
ใช้อะไรกันบ้าง
เนาะเม้นมานะคะทุกคน
อืมใช่เราจะได้แบบมาช่วยดูแบบ
แม่ เป็น
น้ำหอม
เป็น เป็นคนหนึ่งที่หาน้ำหอมใช้ยากมาก
ตัวนั้นตัวนี้
คือเราไม่ค่อยรู้จักไงคะ แล้วมันก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเหมาะกับเรา แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ดอกกุหลาบบ้านแม่มันบาน มันออกเป็นสีชมพูออกส้มๆค่ะ
อืม เนาะ
แล้วแม่แบบดมกลิ่นแล้วบอกน้องแมวแม่ชอบกลิ่นกุหลาบนี้มากเลย แล้วอยากได้น้ำหอมกลิ่นเนี้ย น้องแมวก็เลยเหมือนแม่น้องแมวรู้ว่ามันคือตัวไหนอะไรเงี้ย แล้วพอวันเกิดนี่แหละค่ะ ก็ไปซื้อมาให้แม่แบบ โอ้ขอบใจมากเลย
รู้ว่าแม่ไม่ไม่ไม่อยากรับแต่ก็ต้องรับนะคะ
ขอบใจมาก <laughs> เหมือนโดนโดนบังคับแล้ว
อันนี้จะเป็นเย็นๆอืม
อ๋อใช่อันนี้เย็นๆโอ้อันนี้ปวดหัว
ใช่ใช่แต่ของแม่แม่จะปวดหัวแน่นอน
อันนี้ปวดหัว ใช่ค่ะ
อันนี้คือฉีดไปเลย
พาด้าเหรอคะ
สามวัน
ใช่ค่ะ
อีริส เนาะมันแรงไปสำหรับแม่
ใช่ใช่
เรารู้ว่ามันแรงไป
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ชอบมากเลยอะ
ยังไง
แม่ปวดหัวแน่นอน
กินยังไง กินยังไง
<laughs>
โอ้ยอันนี้ไม่ปวดนะ อันนี้ได้อันนี้ได้
ถามจริง
นี่นี่นี่แม่แอร์ตรงนี้นี้
อุ้ยอันนี้ชอบ อันนี้
ไอ้ตัว
หรอ
ดี
ไอ้ตัวนี้นี่ตัวในตำนานนี้แม่แอร์โครเอโบเคนี่
แต่ อันนี้จะเบา
ยังไง
ทุกคนชอบใช้กันสาวๆทุกคนใฝ่ฝัน
เนาะ
ๆเนาะ
นะคะ
เป็น
น้องแคปฉีดฉีด
ใช่ค่ะ
แม่อาจจะ
โอเอลดู Perfume ตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบว่าอยู่ตลอดไปอะ
อันนี้จะเป็นแบบว่าทุกคนชอบ
หรอ
จริงๆแล้วว่าเครปอะเขามีความเนี้ย
แม่แม่ชอบชอบตัวที่น้องแมวเมื่อกี้ฉีดตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะจำไว้
ใช่ Good Girl ค่ะ
ตัวนี้ชอบกว่าตัวนี้
Carolina Herrera อันนี้มันจะเบา
ชอบโครเอ
อันนี้
คือถ้าแม่แม่มี Miss Dior แล้วอะอันเนี้ย
อันนี้อันนี้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องมันจะมันจะชนชนกันนิดนึง
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นแบบว่าหนักหน่อยสำหรับกลาง
อันเอาใหม่สิ
สำหรับแบบว่ากลางคงกลางคืนนิดนึง
ใช่ใช่อุ้ยชอบเดี๋ยวต้องซื้อตัวนี้ไปคู่กันกับของน้องแมวกลางวัน
แบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคฟเดินไปก่อนเดี๋ยวฉันขอเดินผ่านแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ดมกลิ่นนะ
ปึ๊บ ใช่ใช่อันนี้เลย
เห็นไหม
อันนี้เลย อันนี้เลย
เออ
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวถ่ายไว้นะคะ
ใช่ค่ะตัว original นะคะ
ต้องถ่ายไว้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ จะลืม
Good Girl Carolina Herrera Herrera นี่คือว่า
ค่ะ ใช้กลางคืนแล้วที่น้องแมวซื้อมาก็
ในสนามบินขายร้อยห้าสิบเก้า
เหรอคะ
ใช่ค่ะ ในสนามบินซูริกขายร้อยห้าสิบเก้า
อือหือ อันนี้ถูก ถูกกว่า
อันนี้ใช่ อันนี้แปดสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร แต่มันฉีดนิดเดียวมันอยู่นานเลยค่ะแม่
ค่ะ
แม่เอาแค่นี้ก็ได้ใช่แล้วอยู่นานเลย
เนี่ยกล่อง กล่องเท่านี้
แล้วสลับสลับใช้กับกลิ่นกลิ่นกลิ่นอ่อนๆใช่กลิ่น Dior
ค่ะ ตัวนั้นก็กลางวันที่น้องแมวซื้อให้กลางวัน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นแบบกลางคืนอย่างเงี้ย
Dior จะเป็นงานกลางวัน ออกแบบดื่มนิดนึงอะไรเงี้ย
อืมประมาณนั้น
เดินผ่านแล้ว แต่แต่น้องแมวว่าความปวดหัวแน่นอน
ไม่ อันนี้นางไม่ปวดหัว แต่ไอตัวนี้จะปวด
เหรอคะ
ตัวนี้แม่คิดว่าพอมัดปวดตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ปวด
อืม
ตัวนี้แบบกลิ่นสบายสบายมากเลย
อันนี้ก็จะอันนี้ก็โอเค
เออน้องแมวแบบเฮ้ยทำไมทำไม
ก็น้องแมวรู้จักนิสัยแม่ไง
เหรอฮะ
น้ำหอมเนี่ยคือมันบ่งบอกนิสัยเรานะคะ ใช่ เราเป็นคนแบบไหน
เอ้ย
เราเป็นคนแบบข้างนอกข้างนอกแข็งข้างในอ่อน หรือเราเป็นคนที่แบบ
เหรอฮะ
positive หรือว่าเราเป็นคนที่อะไร
อ่าอ่าอ่า
น้ำหอมมันจะบ่งบอกตัวตนมาก ถึงอยากบอกให้ เอฟ ซี แบบ ลองลองลองเม้นมาแล้วเราก็จะเดาว่าแบบ
ลองเม้นดูมาว่าใช้อะไรค่ะคนไหนเป็นยังไงดูดวง
ดูดวงรับดูดวงจากน้ำหอม
จากน้ำหอม
ใช่อันนั้นน่ะ
อันนี้คือตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมล่ะน้องแมวจับตัวไหนแม่ชอบหมดเลย
เออใช่น้องแมวจับตัวไหนแม่แบบรู้สึกว่ามันใช่หมดเลยแต่ทำไมตอนตัวเองแบบลองมันเฮ้ยอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหอมแต่มันกลับไม่หอมอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยอันนี้หอมจริงอันนี้หอมแบบหอมเลยอ่ะตัวนี้ค่ะทุกคน บอส
บอสค่ะใช่บอส woman
อืม
บอส the sense สาวกน้ำหอมมากนะคะตัวนี้
เดี๋ยวเราไปดูร้านนั้นว่ามันมีมันมีตัวนี้ไหมนะคะ
อันนี้ก็จะ อันนี้ยังไม่ใช่ มันยังไม่โดนเท่าไหร่
ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่โดน
เออดูน้องแมวก็เดาถูกหมดเลยนะว่าแม่แบบควรจะเหมาะกับกลิ่นไหนมั่งอะไรเงี้ย
มันรู้ใจกันค่ะแม่
อืม ทายนิสัยจากการใช้น้ำหอม
ลาคอสตัวนี้ก็น่าจะได้ เพราะแม่เป็นคนชอบแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้ฉุนมาก อืมอันนี้ก็ ก็ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ว่าคะแนนเต็ม
อืมอันนี้อันนี้ได้อ่ะอันอันนี้ก็แบบว่าโอเคได้แต่แต่ไม่ถึงกับว้าวแต่ไอสองตัวเมื่อกี้ว้าวเลยอ่ะ
คือให้ผ่านแต่ไม่ว้าว ว้าวเลย ใช่ค่ะ อันนี้ของน้องแมวค่ะ
ของน้องแมวใช้ตัวไหนคะ
อันนี้คือที่ใช้แบบ ที่ใช้ประจำสุด
ใช้ประจำ
ใช่ค่ะ ประจำสุดคือคนนี้ค่ะ อามัว
อ๋ออาโมที่รัก อืมอันนี้ก็จะออกแบบ fresh เลย
เฟรช
fresh
เห็นไหม
เป็นแบบว่าเอ่อสาวเปรี้ยว
สาวเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมเปรี้ยวอมหวานกระฉับกระเฉงท่องเที่ยวบ่อย
อ๋ออันนี้ก็ลดนะเคฟ
ๆอืม
พวกโอพวกเนี้ย อันนี้เป็นโอเฟรชใช่ไหมพวกเนี้ย จับพุงแม่แม่เอาไส้ไปไว้ตรงไหน
ไม่ใช่น้องแม่น้องเคฟถามแม่แบบมีไส้ไหม
และเอวทำไมแค่นี้
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ท่านผู้ชมคะกางเกงน่ารักไหมคะ มาลองสิ โอไม่ได้หลวม
น้องแมวจะชอบแกล้งน้องเคฟแล้วนางก็จะแบบว่า
รักนั่นแหละ
<laughs> มียังหมาก็เสียบเลยอย่างเงี้ย moment น่ารักน่ารักแม่ก็จะแอบถ่ายไว้อย่าง
เคฟช่วงนี้เคฟ
นางจะไม่ยอมให้นี่ผอมแม่
งี้ ไม่ได้แม่อยู่ตรงนี้น้องน้องเคฟไม่ต้อง
มันจะชอบเอาไว้แกล้ง
เคฟ
กลัว
หล่อนไม่ได้เดินมาหลายวันแล้วนะอ่ะหล่อนเดินให้ เอฟ ซี ดูหน่อยห้าหกเจ็ดแปด
อันน่ะอันน่ะเอ้ย
เอซีแม่เหรอ
เออ
ตอนนี้อยู่ใน
สรุปอันนี้เอาออก
อยู่ในคอร์สโปรแกรมที่แม่จะต้องแบบว่า คือน้องเคฟเห็นอะไรเห็นขนมนมเนยคือแม่จะต้องตีมือเลยไม่ได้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 
ไม่ได้เลยเนาะ แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรคะเนี่ย
สเต็กแซลมอนค่ะ
อ๋อฮะ เมี่ยงปลาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะน้ำน้ำพริกมันใช่ไหมคะ
แซลมอนอบ ไม่ ใช่ เมี่ยงปลาก็แบบ คือแซลมอนเนี่ยแม่จะเอาไปอบคือไม่ได้ใส่
วันนี้บางพอนี่บางไป
ไม่ได้ใส่ปรุงอะไรไม่ได้ปรุง
อ
นี่
อะไร
ืมแซลมอนแซลมอน
บางมาก ใช้ตัวนี้แหละ
สเต็กแซลมอนสเต็ก
เปิดก็
ไม่ปุ๊บไม่อันที่หน่วยสูงจริง เท่าไหร่
อุ้ยเพลงได้มากเลยอ่ะ
แล้ว
ชอบเพลงอ่ะชอบเพลง
หยิบสิบหลาดบูด
อะไรนะ
ไม่ใช่ได้ได้ใส่ได้นะ
สิบบาทเนี่ย
ใช่มันไม่
มันก็ไม่ร้อนนะ
มันไม่แพงสิบฟังอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ไม่แต่
ถ้าเขาถ้าเลือกซื้ออ่ะต้องมาโทนป้ายแดงก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บที่อื่นต้องมุ่งมาพุ่งมาป้ายแดงก่อน
ถูกต้องค่ะ ผู้หญิงฉลาดใช่ไหมคะ
ป้ายแดงก็คือลดราคาค่ะเรื่องของเรื่อง
อันอันนี้คือไซส์อะไรอะเคฟ
ใช่ค่ะประมาณนี้แหละ
แต่อันนี้มันเป็นเดรสเนาะใช่ปะ
อืม
ถ้าจะดูเป็นป้านะ
ไม่ป้านะ
เหรอคะ
ไม่ป้านะแม่ว่า
ป้าไหมคะ
มันดูแพงมันดูแบบว่า ไม่ถึงกับป้าแต่ก็ไม่ดูแบบวัยรุ่นนี้ไง สาวๆกำลังกำลังเลือกซื้อชุดอยู่
เทปมีชุดราตรีด้วยนะ เทปอันนี้สลุยไหลสวยไล่ด้วยเลย
สามสิบห้า
อุ้ย
สวยอันนี้สวย
นี่มึงไปใกล้นะ
ลดด้วยนะ เท่าไหร่เองอะ
สวย
ลดราคาเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
นั่นเห็นไหมสิบสองฟรัง
เทปว่า
เออนี่ก็สวย
น่าสนเลย อยากได้หมวกแบบ
ถ้าล้วนสวย
หมวกใส่หน้าร้อนนะคะ
อืม เออแม่อันนี้น่ารัก
อันนี้ อันนี้มันหลวมอะหัวแม่เล็ก ถ้าถ้ามันเล็กกว่านี้
ใช่ค่ะอาจจะต้องเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนใบโอเคอันนี้ได้นะอันนี้หน้าหนันเล็กมาก
ถ้าเล็กกว่านี้ได้อันนี้ได้เลยเนาะเคฟ
ซื้อเยอะเหรอแม่
ซื้ออีกแล้วเหรอ รถก็ต่ำค่ะ รถต้องต่ำลดราคา ป้ายแดงทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ป้ายแดงนะคะ ป้ายแดง รถแลกแจกแถม ไม่มีแถมค่ะ ไม่มีแลก
เอาไปซื้อก็ซื้อ
รถรถซื้อก็ซื้อ เอาอันนี้หนึ่งอันค่ะ อันนี้ไซส์นี้ได้ เนี่ยค่ะ ไว้กันแดดกันลม ไว้กันแดดหน้าหน้าร้อน สวยไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> ธรรมดาค่ะ เป็นหมวกธรรมดาธรรมดาเนาะ ไว้กันแดดนั่นแหละค่ะ
อ่าโอเค
โหมืด
ทวารวดีนะแต่บัดเช้า
เข็มขัดไทย
ใส่กับผ้าถุง
อันนี้ยิ่ง <laughs> ดูสิ
เออเนาะทำไมไทยอย่างนั้นอ่ะ
เขาอาจจะไปได้ไอเดียมาจากแบบว่า
อืม
ไอ้นี่ไง อียิปต์อะ
ใช่
โซนอียิปต์อะ
คล้ายๆนะคะ
อียิปต์
อารยธรรม
อารยธรรมจากอียิปต์
อะไรทำเมโสโปเตเมียเหรอ
ไปไหมอยากไปไหม
มันนี่สวย
คือติดคือติดเราไป
แม่ใช่อันนี้ไหมคะ
The Probe
ไม่ไม่ได้ก็น้องแมว เออน้องแมวพาใช้ baby oil ก็ baby oil
ใช่ค่ะแล้วแม่แม่ baby oil สองสองรอบแล้วก็เอาอันเนี้ยเช็ดครั้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งก็จะสะอาดหมดจด
อ๋อ อันนี้หนึ่งอ๋อ งั้นลองงั้นลองค่ะงั้นลอง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้เอาอันนี้ดีกว่าค่ะเอาอันนี้เป็นอันเล็กๆไปลองใช่
เอาแบบทดลองค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องใช้อันนี้ค่ะ
อืม
ไปแวะทุกซูเปอร์
โอเค
ออยออยสองครั้งนะคะ
จริง
ออยใช้สองครั้ง
สามแผ่นได้ไหมคะออยสองแผ่นอืมออยสามแผ่นออยสองแผ่นแล้วก็อันนี้หนึ่งแผ่นแล้วก็แล้วก็เอา
แม่ใช้สามแผ่นใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งแผ่น
พี เอช ตัวนี้ล้างหน้า
โอเค
รับรองสะอาด
น้องเคสตอนนี้คือแบบว่า ตาโตตาโตตาแบบบริงบริงบริง
ๆไม่โดยเฉพาะยี่ห้อ พี เอช Balance นะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อทุกร้าน
พี เอช Balance คือมันเลิศสุดแต่ตัวล้างหน้ามันอะ
น้ำหอมครีมเคลิม ไปทำทุกอย่าง
เป็นของห้างนี้ผลิตเนาะของมิโกะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วแม่คิดไม่รู้ว่ามันดีเลยนะถ้าน้องแมวไม่แนะนำอ่ะ
ดีมากอันนี้ตัวนี้ดีจริงๆแล้วมันเอาไปให้แม่ใช้ที่ไทยก็ดีด้วย
อืม ราคาไม่ถูกเอ้ยราคาไม่แพงด้วยราคาไม่แพงเลยค่ะ
นะคะ Made in Switzerland
ค่ะมันแบบว่าไม่มีไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรคือมันบริสุทธิ์มากค่ะ
ใช่ใช่
ใครที่มาสวิตแล้วหาครีมหาอะไรไม่เจอก็ยี่ห้อนี้กวาด
ท็อปพี
อันนี้คือ body lotion เนาะ
เลยนะคะ
อันนี้เป็นโลชั่นอ่าฮะ
เล
เออ
น้ำนมใช่ค่ะ
โลชั่นสูตรน้ำนม
ใช่โลชั่นสูตรน้ำนม
ใช่โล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 ชั่นน้ำนม
เครปสารสกัดจากเมล็ดกัญชา
ใช่ cannabis
seed oil เลยเหรอ
seed oil เท่านั้น
แปลว่า
เป็นแบบว่าแบบสารสกัดจากเมล็ด
จะมาสกัดจากเมล็ด
เมล็ด
กัญชา
กัญชา
กัญชาอ้าวฮะ
ทำไมถึงเป็นเมล็ดอะเคฟ
เขาเป็นส่วนที่เขาใช้กันไงไอ้ส่วนอื่นมันจะเป็นสาร ที เอช ซี ซึ่งคือแบบเป็นเป็นเป็นสารเสพติดนะ
แล้วที่แล้วแล้วที่ใช้เอามาเสพติดกันนะไม่ใช่เอามาจากเมล็ด
ใช่แล้ว
มาจากใบ
ใช่ส่วนที่อนุญาตให้ใช้ได้คือ
ดอกนี่เหรอคะ
ความรู้แน่นๆอื
สารส่วนจากเมล็ดไง
ใช่ค่ะ
มไม่คือเราก็เข้าใจว่าคือใช้
ใช่ใช่
กัญชาก็คือได้หมดแต่อ๋อแต่จริงๆแล้วคือมัน
คือ
แล้ว
เป็นสารสกัดจากเมล็ด
ใช
แต่เขาโชว์ใบเพื่อให้รู้ว่าเนี่
่
เป็นกัญชานะ
ยมันเป็นสารสกัดจากกัญชา
เออแคน cannabis sativa seed oil นี่ไงเออแล้วก็
สาว
มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะน้องเคส
ลดลดอักเสบค่ะ
อ๋อลดอักเสบ
ลด เป็นหลักคือลดการอักเสบ
แล้วถ้าเราเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยสิอักเสบช่วยแต่คือไม่เคยลองเลยนะมาถึงมาถึง
ได้ เอาไหมเอาไหม
มาถึงถิ่นที่ขายแบบถูกกฎหมายก็ยังไม่เคยลอง
นั่นแหละลองไหมลองไหมนู่นน่ะอันนั้นก็หูนี่เวียแบบอลังเลยอันนั้นก็
แต่ว่าคือสิ่งที่เรามีอยู่คือมันก็เออนี่เออใช่นี่เบียร์นี่คือนี่ก็กัญชานะเนี่ย
อันนี้ก็กัญชาใช่
cannabis หมดเลย
ไป
ชอบ
<laughs> เนาะ มาสองเลยเหรอ
มันจะกินกับ
คนละอันเหรอ
ไปเลยคนละอันลองไป
ลอง
ไม่มันหาจะไปเอาไปอะไรพอไหม
ลองทุกสิ่งอย่าง
ไม่แต่ว่ามันอักเสบใช่ไหมแต่น่าจะไม่อักเสบหรือเปล่าวะ
จริงๆมันก็ช่วยได้หมดเป็นออร์แกนิกด้วยส่งได้ได้ตา Eco Certified โอ้ยระวังร่วงระวังร่วง
มันก็มาเป็นครีม อ๋อเป็น oil
ใช่
เป็น ointment เหรอ
นี่เป็น oil เออนี่เป็น oil
ให้ความชุ่มชื้น เออเราควรใช้นะคะแม่แล้วเราก็รีวิวว่ามันดีไหมเนาะ
ยังไงคะ
ใช่
อืม
ไม่เป็นไรนี่ไปหาที่โปรตุเกสโปรตุเกสมีก็เก็บออก
เป็น natural cosmetic
เอาเข้าโปรตุเกสได้ใช่ไหมคะกัญชาอ๋อมีวันนี้เราช็อปกันกระหน่ำเลยนะคะทุกคนของเต็มรถเลยค่ะสาวสาว
มีค่ะมีโปรตุเกสใช่ อะไรไปผ่านที่ไหน
สาวสาวสามสาวโสดค่ะห้างก็ปิดทุกร้านแล้วนะคะตอนนี้หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งร้านที่นี่จะปิดหมดเลยยกเว้นวันศุกร์ค่ะวันศุกร์ก็จะเปิดเลทหน่อยสักสองทุ่มอย่างเงี้ยค่ะซับหมดแล้วกลับบ้านได้ค่ะ
เจอกันที่บ้านค่ะ
สาวแม่ข้างหลัง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มัน
น้ำตาลตกค่ะแม่เออสตรอเบอรี่ก่อน
น้ำตาลตก
เครปเอาไหม
น้ำตาลตก สตรอเบอรี่ไหมคะ
ไม่เอาค่ะจะได้กินน้ำอะไร
คนละลูกค่ะ เพื่อความสดชื่น
ก็ fresh เคป
fresh หรือเราออกหลังนี้ก็ได้เรา เราออกโซนนอกก็ได้เพราะว่าตรงนี้รถมันจะอาจจะเต็มค่ะเราออกไปเนี่ย
เลี้ยวซ้ายนะคะ
ค่ะไปนี่ค่ะไปนี่ค่ะไปนี่ค่ะแล้วก็อ้อมหน้า
ขวานี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทางที่เรามานะคะ
เอ่อหน้าคิงเบอร์เกอร์นี่ค่ะ
อุ้ยแม่เนี่ยไปไม่ได้ป่ะ
ไปไม่ได้อันนี้มันย้อนสอนค่ะนี่นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ออกข้างหลังเนี่ยค่ะใช่ค่ะถูกแล้ว อ่ะตามรถคันขาวไปเลยค่ะ
ตามเขาไปเลยนะคะ โอ้โห ชิลมากเลยอะแม่วันเนี้ happy เนาะ
เนาะ พ่อมัดก็ดูลูกๆให้นะคะวันนี้
รถ
แม่ก็แบบว่าสบายตัวที่สุด
เขาไม่กินหัวกันหรอปกติเขาไม่กินหัวใช่ไหมกระเทียม
ดอกมันอร่อยมากนะคะ
เขากินหัวแม่มันมีหัวไหม
ไม่มีหัวค่ะเขากินใบกับดอกค่ะ
อ๋อเขาเลย
อืมฝรั่งเขาจะกินใบแต่แม่ชอบกินดอก
ดอกอร่อยค่ะเหมือนผัดดอกหอมนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะดอกอ่อนๆใช่ใช่
ก็อ๋อเขาเขาเรียกว่ากระเทียมฝรั่งนี่เหรอคะ
ย่าทวดค่ะ ใช่ค่ะมันจะเกิดตามป่ามันจะเกิดตามธรรมชาติแต่ย่าทวดอ่ะ
เทียมป่า
แกไม่อยากไปเก็บที่ป่าคือมันมันง่ายต่อการเก็บไงแกก็เลยเอาเม็ดมาโรยที่ที่บ้านเงี้ยลูกหลานก็จะมาเก็บถ้าอยากกินเงี้ยค่ะ
อืม
อืมความจริงมันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเกิดคล้ายๆพวกดอกกระเจียวพวกอะไรที่เกิดตามธรรมชาติอะค่ะเนี่ยดอกกำลังเกิดเลยค่ะดอกมันแบบ
ใช่
กำลังเกิด
ตุ่มๆนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะดอกมัน
ดอกก็อร่อย ดอกคือเหมือนดอกหอมเลยเคฟ
ใช่ค่ะเนี่ยกลิ่นมาแล้วแบบ
เออคือคือคือกิน
กลิ่นกระเทียมเลย
คือกินกระเทียมไงก็เลยงงว่าไอ้มันน่าจะมีหัวเหมือนกระเทียมแต่มันไม่มี
ไม่ไม่
อ๋อ
นี่นะคะทุกคนใบกระเทียมป่าที่เอ่อที่เราสามารถเอามาดองได้เอามาผัดได้ทำได้หลายเมนูมากฝรั่งก็จะทำซุปเนี่ยแม่ก็เมื่อเช้าย่าทวดบอกว่าแม่เพิ่งมาเก็บไปเอาไปทำซุป
ใช่ใช่น้ำซุปก็อร่อย
ค่ะแกบอกเอ่ออย่างเงี้ยค่ะ
น้ำซุปก็อร่อยใช่
เด็ดนี่ก็คือกลิ่นกระเทียมออกมาเลยมันไม่มีหัวเหมือนกระเทียมนะคะเขากินใบกันค่ะกินใบกินดอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กำลังกินเลยเนาะมันอ่อนมากเลยอะ
ใช่อันนี้นะคะอันนี้ตอนนี้อะไรกำลังอร่อย ถ้าเกิดว่านี่มันจะเหนียวไป
ใช่มันจะแก่เกินไป แม่ก็อยากเอาเม็ดมันไปโรยด้วยนะแต่ว่าย่าย่าทวดบอกว่าเนี่ยให้มาขุดเอาลูกมันอย่างเงี้ยมันจะมันจะโตไวกว่า ถ้าเม็ดเนี้ยเขาอาจจะแบบงอกยากนิดนึง ที่แล้วเนี่ยดอกเนี้ยอยากปลูกมากเลย บ้านเราอ่ะตรงไอ้เนี่ยค่ะ ตรงที่สองแสบเล่นจากุซี่ค่ะมันจะต้องสวยอย่างนี้แน่เลยอ่ะ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ค่ะ สวยมาก
โหดูสิคะ
งามมากกำลังกินเลย
อร่อยมาก เดี๋ยวเรา มันอาจจะมี เมื่อกี้เห็นมีหอยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างใช่
หอยทากเดี๋ยวเราค่อยไปล้างเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาค่ะไปค่ะ เรียบร้อยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลาย่าทวดกันนะคะ <laughs> น้องแมวคือเก็บมันมือมาก
สนุกมาก
มันมือมันมือ บรรยากาศบ้านย่าทวดนะคะ
ไม่ค่ะตกลงแกขายไหมคะตรงนี้
ไม่ขาย <laughs> ย่าทวดหัวเราะน้องแมวบอกว่า คุณย่าจะขายสวนไหมคะน้องแมวจะซื้อ คุณย่าบอก <laughs>
คุณยังหัวเราะแห้ง
ใช่หัวเราะแห้งๆเลย
Tu as déjà fini?
Oui, tu manges quoi le soir?
J'ai déjà soupé.
Ah, tu fais quoi pour souper?
J'ai mangé un bout de pain et puis un petit peu d'huile salée.
Ah, facile.
เราดูแลมันอย่างนี้นะ
Ouais.
Voilà.
Ouais.
Ah oui, bien. Le soir, c'est...
Ouais. <laughs> Merci beaucoup, hein.
D'accord. Tu prends tes copines avec toi dedans?
Oui. Elle conduit. C'est elle conduit.
Oui. Ah voilà.
Ouais.
Chauffeur.
Chauffeur.
C'est bien. D'accord, allez.
Bonne soirée, merci beaucoup. Merci, hein.
Tu, tu reviendras?
Oui.
Puis tu dis à Mathieu de venir prendre les racines
Ok. Ça marche.
pour replacer.
จุ๊บจุ๊บค่ะ
Allez, salut, hein.
จุ๊บจุ๊บ
อ้าวน่ารัก
จุ๊บลาค่ะ จุ๊บลา
Moi, j'aime bien les becs. Je prends où il y a,
แกบอกว่า แกแกชอบหอม
parce que je suis toute seule.
ค่ะ
แกอยู่คนเดียว แกอยากหอม แกชอบหอม
À la prochaine, hein.
บองโซเร
แต่ก็ค่ะ อันนี้พ่อพ่อมัดก็ทำนะ
D'accord.
พ่อมัดทำห้องน้ำให้แก
อ่า
Ah, j'ai la lumière.
Ouais.
อือหือ
Tu veux éteindre?
Il y a toujours la lumière là-dedans.
Tu veux éteindre?
Oui, tu peux éteindre.
Ok.
Tu peux lui montrer les chambres si tu veux.
อ๋อ
<laughs> Non, c'est bon. Prochaine fois. แกบอกว่า
Ouais, tu sais.
เอ่ออยากเปิดห้องให้ดูก็ได้นะ ถ้าอยากดูห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
Ouais. Mais oui, hein.
ดูไหมดูนิดนึงปะ
โม เอาเอาเอาอ่ะ oui, elle veut voir.
ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ เคโอเคถอดรองเท้าถอดรองเท้า
Elle veut voir.
Mais il n'y a pas besoin d'enlever les chaussures.
Non, non, non.
Non, mais sans blague.
Non, non, non.
Ah, là, c'est où elle dort, Mirette.
Où ici?
Là, oui.
<laughs> แมวก็จะนอนห้องนี้
อ๋อ
<laughs> ห้องของแมวนะคะ
Hein?
นี่เป็นห้องของแมว
อืม แม่เคยนอนห้องนี้ไหม คะ
C'est tout simple.
ไม่เคยค่ะ แม่ไม่เคย
โอ้เห็นวิวด้วยขอโทษนะคะ
อ่า แกบอกว่าแกอยู่คนเดียวก็จะแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อเห็นวิวด้วยข้างบนเป็นของแกข้างล่างเป็นอีกบ้านหนึ่งน่ารักเนาะ
ใช่ ใช่ข้างล่างเป็นอีก บ้านหนึ่ง
Ça, c'est les ours de
ที่นอนแมว
Mathieu et puis, euh, pas Mathieu, euh,
อ่ะ
Jean-Pierre et puis Marie-Laure.
เอาเว้ย
Celui-là, c'était à, à Jean-Pierre, je crois.
ตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อเลี้ยงเด็ก
อืม
Je les ai gardés.
ก็ดูสิคะแบบ
ๆโอ้ ย
เหลือตา เดียวอ่ะ
Combien de temps? C'est ça fait combien de temps?
Oh mon Dieu, ils sont vieux. J'étais contente de te revoir.
Tu dors ici? Ah oui, moi aussi.
Ouais, ouais.
คุณย่าทวดบอกว่าดีใจมากเลยที่แบบมา
ดูแลได้ด้วยไหม
หาอย่างเงี้ย
Ah, mais c'est ouvert.
น่ารักเนาะ คล้ายๆบ้านโปรตุเกสอ่ะ
D'accord, hein. Vous voulez un chocolat?
Oui, je prends une.
Prenez un chocolat.
คุณยายบอกว่า
เขาให้ Merci
Hein?
ใช่ค่ะ คุณยายบอกว่าเอาช็อกโกแลตไปกินด้วยคนละอัน
Merci beaucoup
Elle a pris juste ça au moins.
Ouais, c'est c'est plein chez nous aussi, le chocolat.
Mais
Depuis hier, là, hier, les enfants sont ramassés beaucoup.
ให้หลาน
ils ont ramassé.
Ouais.
<laughs> C'était content. Hein?
Oui.
Ouais.
ๆโอ้
Voilà.
ค่ะ
Vous faites aussi en, en Thaïlande?
ปัก
Oui.
Non, y a pas y a pas Pâques en Thaïlande.
Ah ouais. Non. Voilà.
Ouais.
Ouais. Bon.
Bon, merci beaucoup hein.
D'accord.
Merci.
Allez.
Merci, merci, merci.
Adieu. Puis j'embrasse bien Mathieu et puis tes deux,
Merci. Oui, oui, je dis euh,
tes deux petites puces.
ok.
Ouais. D'accord, on a bien passé hier.
Oui.
Ciao, ciao.
Ciao, ciao, bonne soirée.
เจ้าเจ้า
À la prochaine.
Merci beaucoup, Adrian.
Allez.
À la
Back, back, back.
Ciao, ciao.
Ciao,
prochaine เจ้า
Bye bye.
ciao.
เจ้าเจ้าเจ้าลองมา
Bye bye. <laughs> Miret, allez.
Mirette.
นี่ค่ะ
Viens, Minette. Ciao, ciao.
เจ้าเจ้า
อยู่กับแมวสองคนอย่างเงี้ยค่ะย่าก็บอกว่าถ้าจะมาเก็บถ้าฉันไม่อยู่ก็เก็บได้เลยนะถ้าอยากไปล้างมือก็แบบเข้าบ้านไปล้างเนี่ย
ก็นางบอก เรามา
กุญแจอยู่ตรงนี้
เรามาครั้งแรก เขาบอกเลยว่ากุญแจอยู่ตรงนี้นะ เข้ามากันได้เลย
<laughs> คุณย่าทวดก็แบบว่า
นะ
ถ้าอยากจะล้างมือก็เข้าเนี่ยกุญแจอยู่ตรงนี้นะอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้ก็ไม่แข็งใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือพอดีแล้ว ราดไปเลย อย่างนี้ก็
อืม
โอเค
ไฟแรง